ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เจอกันแน่น้องโอ vs เลียม ได้ฤกษ์ชิงเข็มขัดศึก ONE ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ เก๋าดวลเก๋าแชมป์โลกฆ่าไม่ตาย น้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาว พร้อมบู๊เดือด ผู้ท้าชิงเลียมแฮร์ริสัน โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเป็นเดิมพัน ในฐานะคู่รองของศึก ONE หนึ่งหกหนึ่ง อาเดโน vs ดิมิเทรียส สอง ซึ่งจะถ่ายทอดสดในช่วงไพรม์ไทม์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเวลา แปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สำหรับน้องโอ๋แชมป์โลกเจ้าตำนานมวยไทยวัย สามสิบห้า ปี ยังคงทำผลงานได้อย่างคงเส้นคงวา นับตั้งแต่ขึ้นครองบัลลังก์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกสอง โดยผ่านการป้องกันแชมป์โลกมาแล้ว ห้า ครั้ง และจะลงป้องกันเข็มขัดอีกครั้งปลายเดือนสิงหาคมนี้ โดยครั้งนี้น้องโอจะได้วัดความแข็งแกร่งฮิตแมนเลียมแฮร์ริสันที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มขึ้นหม้อแบบสุดๆ เก็บชัยชนะมาแล้ว สาม ไฟต์ติดต่อกันใน ONE โดยเฉพาะผลงานชิ้นโบแดงไฟต์ล่าสุด โดยการพลิกเอาชนะเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม มาได้แบบสุดมั่นเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาทำให้คว้าตั๋วขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงคนใหม่ของน้องโออย่างเป็นทางการ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของศึกนี้คือการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ONE มวยไทยเวิลด์กรังด์ปรีซ์รุ่นฟลายเวท หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัม ระหว่างซุปตานักบู๊ขวัญใจชาวไทย ดิอารอนแมนรถถังจิตเมืองนนท์และมวยหนุ่มจากไซปรัสสวัสดไมเคิลที่ต่างฝ่าด่านรอบแรกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจนได้มาเผชิญหน้ากันในรอบนี้ นอกจากนี้เรายังจะได้เห็นการกลับมาของโจนาธานแฮกเกอร์ตีที่ชวดลงแข่งในรอบแรก ศึกมวยไทยเวิลด์กลางปีเพราะป่วยกระทันหัน โดยจะวนมาเจอกับอาเมียร์นาซรีที่ได้รับโอกาสเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้ง โดยทั้งคู่จะสู้กันในฐานะคู่สำรองของทัวร์นาเมนต์